มาขึ้นอะไรวันนี้เนี่ย
May I help you?
พี่ครับ เอาอะไรก็ได้ที่ให้เนี่ย ขายไปเร็วๆอ่ะ
นี่เลยแต้มปุ๊บสิวยุบออกซิเคียว
Oxycure Acne Clear Potion
ไม่ต้องเขย่าขวดนะ
แค่จุ่มและแต้ม แต้มปุ๊บ สิวยุบ6ชั่วโมง Oxycure Acne Clear Potion ทุกปัญหาสิว bright ได้ใน 6 ชั่วโมง อย่าลืมมาลอง bright กันนะครับ Acne in Control Oxycure.